ความคืบหน้าของโครงการโคกหนองนา ได้มีการปรับทางเข้าออกและทางรอบโคกหนองนาชุมชนบ้านหนองแค วัดทรงเสวย ตำบลหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โดยโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โคกหนองนาแห่งศรัทธาชุมชนบ้านหนองแค วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท โดยพระครูประกาศสรวุฒิ วงเล็บสิริ รองเจ้าคณะอำเภอสังขบุรี เจ้าอาวาสวัดทรงเสวย ร่วมกับคณะกรรมการวัด ชาวบ้านชุมชนบ้านหนองแค คณะศิษย์วัดทรงเสวย ซึ่งตรงทางเข้าออกมีภาพของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีที่เคยวาดไว้เกี่ยวกับโครงการโคกหนองนา โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ติดอยู่เป็นระยะตามทางเข้าออกและโดยรอบ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สื่อให้เห็นว่าในตำแหน่งของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณียังคงมีเสถียรภาพอยู่ เป็นนัยยะหนึ่งที่สำคัญสื่อให้เห็นถึงการปฏิบัติตนของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีในทางธรรม จากสถานการณ์ในวังหลวงสื่อให้เห็นว่าก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ก้าวย่าง อย่างพินิจพิเคราะห์และแยบยลกว่าเคย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอทุกท่านสุขสมหวังพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ